ประโยชน์ ฝึกสมาธิ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วมือ ประสาทสัมผัส ช่วยเรื่องการจับปากกาขีดเขียน เด็กอายุ 1 ปี 4 เดือน ถึง 1 ปี 6 เดือน ต้องต่อได้ 2-3 ชิ้น เด็กอายุ 1 ปี 7 เดือน ถึง 2 ปี ต้องต่อได้ 5-6 ชิ้น เด็กอายุ 3-4 ปี ต้องต่อได้ 5-10 ชิ้น วิธีเล่น เริ่มต่อบล็อกให้เด็กเห็นเป็นตัวอย่างก่อน แล้วให้เด็กทำตาม ขณะเล่น ต้องใส่ใจเด็ก ถ้าน้องยังต่อไม่ได้ให้กำลังใจ ชวนเล่นใหม่ อย่าบังคับเด็กนะคะ ถ้าเด็กต่อได้ให้ชื่นชม หรือตบมือให้กำลังใจ ถ้าเด็กอยากเล่นอีกให้เล่นกับเด็กต่อนะคะ